โอเคนะฮะสวัสดีครับ อันนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเทสสดๆนะครับ ตัวไม้พยุงนะครับ ไปดูกันสดๆว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพิ่งทำเสร็จนะฮะโอเค เดี๋ยวยิงดูนัดสองนัดก็รู้แล้วนะครับ ด้านนี้เป็นงานไม้สัก ผมลงสีเรียบร้อยนะครับ ด้านนี้นะครับ รอมันแห้งอยู่ อันนี้เป็นตัวพยุงตับควายนะครับ หรือว่าก็คือเป็นพยุงดำนั่นแหละนะฮะ โอ้สวยพี่สวยลงตัวมากครับ บางตัวนี้ออกลาวาเลยแบบนี้กำคอล่องนิ้วนะครับ ตัวนี้ทรงมือสอด อย่างเงี้ยสั่งได้นะครับ ช่างแกฝีมือดีนะครับ ชุดบนเราก็โอเคนะถือว่าละเอียดสูงสุดแล้วนะครับเหมาะกับก็คือเอาไว้ล่าก็ได้นะครับบางคนเอาไว้สะสม หายากเรื่องแค่ไม้นี่ก็หายากแล้วก็เรื่องฝีมืออีก เดี๋ยวไปดูความแรงกันนะครับ ผมใช้กระเบื้อง นะครับ4แผ่นวางซ้อนดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ความแม่นไม่รู้จะเดี๋ยวยิงขวดแถวเนี้ยนะฮะพอได้คุยกัน โอเคผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บครับ ตัวนี้แหละ ยังไม่ได้เทสเลยครับ สดๆเลยแหละแต่ว่าคิดว่ามันไม่ยากครับ เหยียบดูลื่นๆก็รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องวิถีเดี๋ยวยิง 2-3 นัดก็รู้ครับ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บครับ โอเค ผมยิงทีผมจะยิงทีละเยอะๆนะ <laughs> จะได้รู้ไปเลยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคกำลังสวยนะครับ ระยะยิงก็สัก10 เมตรอยู่ประมาณนี้นะครับ ถึงจุดเดิมนะครับ11 เมตร ยืนอยู่นี่ก็น่าประมาณ11 เมตรนะครับโอเค ผมใช้ลูกเหล็กนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ โดนลูกออกก็ไม่รู้ โอ้โห ทะลุหมดเลยครับ แตกหมดเลย นะฮะ นะครับ ลูกมันไม่ทะลุนะแต่ว่ามันจะแตกลามไปถึงด้านหลังเลยนะครับความแรงมัน นี่ฮะ เป็นอย่างนี้นะครับไอตัวลูกเข้าเท่านี้นะครับ แต่มันจะแตกบุบไปแบบนี้เลย นะครับ <laughs> แล้วก็แตกทะลุไปแบบนี้ นะครับเสียนโอเคนะครับก็ถือว่าแรงแหละพูดถึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปยิง ตัวเป้าดูนะครับ ลูกอะไรลูกเหล็กเลยแล้วกัน ดังมากคุณพี่ โอเคนะครับจริงๆถ้าเกิดคุณพี่อยากจะให้แม่นนะครับอยากให้เล็งง่ายมากขึ้นก็ใช้อุปกรณ์ช่วยเล็งอย่างเช่นตัวกล้อง red dot นะครับหรือว่าติดเลเซอร์เลยก็ได้นะฮะ คนแก่ตกใจว่าแกลำอยู่นะครับแม่ผม โอเค นะครับ ระยะก็ประมาณ 10 เมตรนะครับ นิดๆก็ถือว่าหวังผลได้นะครับ ถ้าเราจะไปไล่นะครับ ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้ว <laughs> ก็ยังแรงอยู่นะครับ จริงๆน่าจะบอกผมเอาเรื่องยางเอาให้มันลดเกรดลงไปหน่อย โอเคเอาอีกสักนัดหนึ่งนะครับ ดังมาก นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวปืนใกล้ๆกันนะครับ โอ้โดนก้นขวดนะครับ ดังเกิน โอเคเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ด้านนี้ด้าน เดี๋ยวมันต้องเก็บแล้วครับเพราะว่าแดดเริ่มแรงแล้ว โอเคถ้าไม่เกิน5 นาทีน่าจะพอดีนะครับจะได้ส่งในไลน์ลูกค้าได้ดูเนี่ย โอเค4 นาทีเดี๋ยวผมรีบๆนะครับ <laughs> แม่นะ ตัวชุดนี้ครับตัวชุดนี้ตัวพยุงตับควายนะครับพร้อมมียาง2ชุดมีลูกให้100 นัดนะฮะติดขากล้องให้ทุกตัวนะครับอย่างเงี้ยเอาตัวไหนตัวอย่างดี โอเค ประมาณนี้ครับ เนี่ยลวดลายสวยมากครับพี่ นะครับติดขากล้องเสริมสูงให้ตัวไกปืนสแตนเลสนะครับ เกรดดีสุดนะครับมีหลายยี่ห้อที่ตัวไกปืนสแตนเลสนะไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมดนะครับ ตัวง่ามทำ safe กันลั่นนะครับยึดน็อตติด ปิดตรงปลายนะครับ กันลื่นเวลาเหยียบตามพื้นอย่างเงี้ยนะฮะตัวยาง6ยาง6 มิล8เส้นหนังรองแรงต่างทำเองตัดเองหมดเลยครับที่นี่ เรียบเรียงก็โอเคนะครับถือว่าละเอียดมากนะครับ โอเค ขออนุญาตวางตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้นะแกลำอยู่ ตัวนี้เป็นตัวพยุง7สีนะครับมีตาไม้ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ ถ้าสนใจนะครับชุดนี้ไปหมดนะครับก็จองไปหมดแล้วนะครับคุณพี่สั่งเอานะครับผมใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัวทำไม้พยุงนะครับก็คือต้องดูเรื่องไม้แล้วก็ ให้ช่างขึ้นให้นะครับขึ้นแล้วก็ประกอบชุดบนใส่แค่นั้นแหละนะครับ เนี่ยโอ้โหดูตาไม้สวยมากเดี๋ยวหา ด้านนี้มันชัดไหม ไม่รู้จะเอาด้านไหนนะครับไม่รู้กล้องชัดไหมนะครับผมมองไม่ค่อยเห็น แดดมันแรงมากครับ อย่างเงี้ยฮะสวยมากครับ แนวเราไม่เหมือนใครนะครับเราออกแบบกันเองคุณพี่ลองดูเรื่องรายละเอียดเรื่องพันท้ายนะครับมันจะมีจงอยตรงหลังๆโค้งงอนขึ้นมาอีกนะครับเพื่อ ตั้งรับขากล้องนะครับด้านนี้ ลงตัวนะครับดูท้ายนะครับ ดีไซน์ก็ทำอย่างเงี้ยนะครับก็สวยดี มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมา ตัวนี้เป็นทรงนิ้วสอดนะครับ มาแรงเหมือนกันกำคอก็ขายดีนะครับ <laughs> ทรงนี้ก็ มันสวยทุกตัวพี่นะครับพูดไม่ถูก อันนี้ทรงนิ้วสอดเข้านิ้วโป้งนะครับร่องนิ้ว ก็เป็นทรงใหม่ๆนะครับเนี่ยตัวออกลายไฟเลยตัวด้านนี้ มีด้านนี้นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ โอ้โหลวดลายพยุงดำนะครับ ผสมแดงด้วยหายากครับ แค่ไม้ก็หายากแล้ว นะครับ อันนี้รอใส่ง่ามนะครับ ตัวนี้โสด ตัวนี้เป็นตัวชิงชันนะครับ อันนี้ผมให้ราคา 2,900 นะครับ ลดให้1,000ถ้าเป็นตัวท็อปๆที่ผมจับเมื่อกี้ก็คืออยู่ที่ 3,900พวกถ้าเป็นงานไม้สักอย่างเงี้ยประกอบนะครับ ตัวท็อปสุดของไม้สักก็คือราคาอยู่ที่ 2,900ช่วงชักสั้นลงไปหน่อยนะครับ กระโจมมือสั้นไปหน่อยก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ความแรงก็จะลดลงไปหน่อยแต่ก็ยังล่าได้หมดนะครับ อันนั้นเหลือ 2,500 เอง นะครับ ด้านนี้โอเค ตัวไหนยังไม่ได้ดูนะครับ ตัวนี้หัวมันตั้งอยู่น่าจะยังไม่ได้จับ โอเค ด้านนี้ครับ มีว่างอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวพยุงนะครับ มี11ตัวไปแล้ว10จ่ายหมดแล้วนะครับ จะต้องจัดส่ง นะครับ แต่ก็สวยได้หมดนะครับ นี้ ตัวยางนะครับ ตัวง่าม โอเควางก่อนนะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับ อยู่ประมาณ2 โล 2พร้อมยิงนะครับ พอเนื้อไม้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นไม้สักก็อยู่ประมาณ2 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าเบาอยู่นะครับ น้ำหนักจริงๆของปืนเนี่ยถ้ามันหนักเนี่ยก็จะ3 โลขึ้น3 โล 3 3 โล 4นะครับบางตัวนะครับ รวมรางด้วยอะไรต่างๆก็จะหนัก ปืนพวกนี้ก็ไม่ถือว่าหนักถือพอดีครับ อันนี้เป็น ทรงนิ้วสอดนะครับเรียกว่านิ้วสอดถนัดขวานะครับ ถ้าจะถนัดซ้ายต้องสั่งเอาได้พี่ผมทำก็คือผมจะทำถนัดขวาให้ก่อนนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วก็คนเราจะถนัดขวากันมาก ด้านนี้โอ้โหตัวนี้ ใครน้อยจะได้เจ้าของไปนะครับ สวยมาก มีลูกค้าท่านหนึ่งเอาไปก็แกบอกไม่กล้ายิง ตาขอเก็บไว้แล้วกันสะสมนะครับแกไม่กล้ายิงแกบอกสวยเกินแก นะแกสั่งมา โอเค สนใจยังไงก็ติดต่อทางไลน์ผมนะครับ ทางเบอร์ก็ได้นะครับ 0652818758 นะครับ 0652818758 พวกนี้อันนี้ลงสีรอบแรกอยู่เลยนะครับ อันนี้เรียกว่าทรงมือสอดมันจะเป็นรูใหญ่ๆแบบนี้ครับก็เรียกว่ามือสอด สมัยแต่ก่อนเราจะมีแต่แค่กำคอเรียบๆธรรมดานะครับ นี่ด้านนี้ โอเค อันนี้มือสอดนะครับ อันนี้เป็นตัวนิ้วสอด เรียกว่าตัวนิ้วสอดถนัดขวานะครับ มีนิ้วสอดแล้วก็มีอะไรอีกนะฮะ แล้วก็มีทรงกำคอ เดี๋ยวผมมีกำคอตัวใหม่เข้ามานะครับ ใหม่กว่าตัวนี้ อันนี้ก็เป็นตัวเรียบๆนี้ผมจะทำเป็นตัวพวกปืนพม่า มาช่วย โอเคครับฝากกดแชร์ด้วยพี่ฝากกดไลค์ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณครับกับน้องใหม่นะครับ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าผมจะ ขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับทำนู่นทำนี่ทำเพิ่มเติมไปเรื่อยใส่ไอเดียใหม่ๆเข้าไปเรื่อยๆนะครับพันท้ายอะไรต่างๆเราก็ออกแบบกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองดูด้านนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีก9 นาทีพอดีพอดี <laughs> ไปดูสักหน่อย
เนี่ยเพิ่นว่ามีแต่รอยขึ้น
เปิดหมอลำให้แกนะฮะ อันนี้คุณแม่นะแกมองไม่เห็นนะครับ แกตาฝ้าฟางแกมองไม่เห็นเลย อันนี้เป็นรอประกอบปืนอยู่นะครับ ด้านนี้เป็นงานไม้ประดู่ผมแยกออกมาด้านนี้นะครับ ไม้สักด้านนู้น นี้เป็นไม้ประดู่ รอประกอบนะครับรอใส่ไกรอใส่ง่ามแล้วก็เดี๋ยวจะทำเลทำราคารถให้ดูนะครับ ชุดด้านนี้ นะครับ โอเคเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านบนให้นะครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ